Safety valve เนาะ
อือฮึ
นะเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีการใช้งานเด้อหนูว่าประกอบไว้แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือบอกทดบอกไอ้นี่ค่ะต้องการใช้งานนะ
อืม
เราขันเข้าถังให้แน่นเด้อ
โหสามารถทำเองได้เลยเนี่ย
ได้ผู้หญิงอย่างเราทำได้สบายมากค่ะ
<laughs>
มันไม่ยุ่งยากค่ะเจ๊เราขันเข้าถังให้แน่นนะคะ
อืม
ขันให้แน่น แน่นตึ๊ก
อือฮึ
เปิดวาล์วถังค่ะ
ค่ะ
เปิดแล้วนะ
อือฮึ
เปิดแค่รอบสองรอบก็พอ หลังจากนั้นกดปุ่ม safety เด้อ
อือฮึ
กดให้จม เนี่ยแก๊สออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะได้กลิ่นแก๊สไหม
อือฮึ
แก๊สออกมาแล้ว แต่ถ้าเราเปิดวาล์วถังแล้วเราไม่กดปุ่ม safety แก๊สไม่ออกนะคะ
อ๋อ
ในกรณีเดียวกัน ถ้าเกิดเจ๊ใช้เป็นแบบวาล์วธรรมดา ซึ่งไม่มีตัว safety ใช่ไหมคะเปิดวาล์วถัง
ค่ะ อืม อืมแก๊สก็จะออกเลยอ๋อ
แก๊สออกทันที แก๊สออกเลย ซึ่งความปลอดภัยมันก็ต่างกัน
อืม
ถ้าเราเพิ่มความปลอดภัยในครัวเรือนของเราอ่ะควรเลือกที่จะเป็นระบบ safety
อื
safety มันช่วยที่ว่าเวลาใส่แก๊สแตกใส่แก๊สหลุดแก๊สจะตัดแก๊สจะไม่ปล่อยจากถัง
ม อ๋อ อ๋อฮะ
นี่คือระบบ safety ทำให้เรารู้สึกมีความปลอดภัยสำหรับในครัวเรานะคะใช้งานเสร็จก็แค่ปิดวาล์วถังแก๊สค่ะเจ๊
อืม อือฮึ
แล้วปิดเตาแก๊ส
ก็คือตัวนี้เราไม่ต้องกดอะไร
ไม่ต้องตัว safety เราจะกดเมื่อเราจะเปิดเตาแก๊สใช้งาน
อ๋อ เท่านั้นอ๋อ
แค่นั้นเอง